สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเครื่อง Epson นะครับ L นะครับสี่ศูนย์ห้านะครับตัวนี้หัวพิมพ์ตันนะหัวพิมพ์ไม่ออกแล้วก็ปริ้นออกมาหมึกมันเลอะนะครับลูกค้าไม่ได้ใช้งานนานหลายเดือนนะครับผมแล้วมีปัญหานะครับพวกขุยนะครับเศษกระดาษนะครับผมมันเลอะนะครับมันมีพวกหยากไย่มีขนมีรอยขนสัตว์นะครับติดพวกขนสุนัขขนแมวพวกนี้นะครับติดที่ตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะถอดออกมาทำความสะอาดแล้วก็ถอดออกมาล้างหัวพิมพ์นะครับผม พวกนี้ก็เดือยล็อกนะครับผมในหลายๆคลิปผมสอนแล้วนะครับผม ดูหมึกในตัวตลับด้วยว่ามีหมึกหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีน้ำหมึกก็ใช้สลิงดูดเข้าไปนะครับผม นี่ก็จะเป็นตัวเดือยล็อกนะครับผม นะครับถอดเดือยล็อกออกมานะครับ จากนั้นเราจะมองเห็นน็อตนะครับผมเราก็ถอดน็อตออกมานะครับผม การถอดหัวมาล้างนะครับผมถ้าไม่ชำนาญนะครับหรือไม่อยากที่จะทำเองนะครับผมเพราะมันมีความเสี่ยงนะครับเวลาเราประกอบกลับเข้าไปเนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจหรือเราไม่ชำนาญมันอาจจะทำให้หัวพิมพ์ช็อตแล้วก็บอร์ดช็อตเครื่องเปิดไม่ติดได้นะครับผมถ้าไม่ชำนาญก็ยกหาช่างนะครับให้ช่างจัดการให้นะครับผมแต่ถ้าใครอยากจะลองทำเองดูก็เนี่ยครับค่อยๆแกะค่อยๆทำนะครับเวลาถอดสายแพรออกมานะครับระวังสายเนี่ยเส้นนี้หลุดนะครับเส้นเล็กนะมันอยู่ด้านหลังนะครับถ้าหลุดเนี่ยมันจะใส่ยากลำบากอาจจะต้องแกะทั้งเครื่องนะครับผมนะใช้มือครับประคองนะครับแล้วก็พลิกหัวขึ้นมานะครับผม แล้วก็ถอดนะครับผม ออกมานะครับนี่คือหัวพิมพ์นะครับเดี๋ยวเราจะล้างหัวพิมพ์นะครับผมส่วนตัวที่มันเลอะนะครับผมผมอยากให้ดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่องไฟให้ดูก่อน นะครับเวลามันเลอะกระดาษเพื่อนๆเห็นไหมครับ มุมด้านข้างนะครับมันจะมีหยากหยากใจอยู่นะครับผมพวกนี้ครับพวกขนพวกนี้ฮะเนี่ย เนี่ยเราต้องเช็ดทำความสะอาดพวกนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเวลาใส่เข้าไปนะครับเนี่ยฮะพวกนี้พวกเศษพวกนี้ครับ มันจะติดนะครับผมมันจะทำให้ตัวหมึกนะครับพวกเนี้ย นะฮะมันติดน้ำหมึกนะครับเวลามันติดน้ำหมึกเวลาปริ้นกระดาษจะเลอะนะครับผมเราต้องเช็ดทำความสะอาดนะครับ นะครับตามมุมพวกนี้ครับถอดออกนะครับเช็ด พวกนี้ครับ เศษดำๆพวกนี้ครับมันจะติดนะครับผม เดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ออกไปล้างด้วยนะครับมันจะมีน็อตนะครับอยู่สองฝั่งนะครับอันนี้ขึ้นสนิมเลยน็อตนะครับผม เดี๋ยวจะถอดนะครับผม พอเราถอดน็อตตัวนี้แล้วก็ดันนะครับดันไปด้านข้างเพื่อที่จะถอดฝั่งนี้นะครับผม อันนี้ขึ้นสนิมเลย เดี๋ยวเป็นน็อตให้ใหม่ด้วยนะครับน็อตตัวนี้มันสนิมขึ้น จากนั้นเราก็ถอดยกขึ้นได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เอาไปล้างน้ำทำความสะอาดนะครับ ผมพวกนี้นะครับ บางทีมันเลอะมันมีคราบหมึกเลอะตามพวกนี้นะครับ มันจะทำให้กระดาษมันเลอะนะครับ ผม แล้วก็พวกนี้นะครับนะฮะ ในร่องพวกนี้ครับ ผมเห็นไหมครับ ที่มีหยักใยพวกนี้ฮะ เช็ดทำความสะอาดนะครับ ผม บางทีมันมีฉี่หนูนะครับกลิ่นฉี่หนูพวกนี้ครับ เราต้องอ่าใช้น้ำยานะครับทำความสะอาดนะครับ ผมเพราะว่าถ้ามันมีฉี่หนูอยู่บางทีนะครับ หนูมันอาจจะกลับมาอีกรอบนึงนะครับ ผม แล้วพวกนี้ครับ แล้วก่อนอื่นผมจะล้างหัวพิมพ์ก่อนนะครับ ผมจะดูว่าหัวพิมพ์นะครับ นะชื่อหัวมันตันนี้นะครับ ผม หัวพิมพ์นี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เดือนแปดปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวเราจะใช้น้ำยานะครับ น้ำยาของทางร้านสั่งได้นะครับ ผม นะฮะ เข้าไปถักสั่งในเพจได้นะครับ ถ้าใครอยากจะลองใช้นะครับ มีขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับผม ผมก็จะใช้สลิงนะครับ ดูดน้ำยานะครับผม เวลาสั่งซื้อน้ำยานะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นก็นี่ครับจะแถมสลิงให้หนึ่งตัวนะครับผม เวลาอัดน้ำยาอัดเบาๆนะครับ อย่าอัดแรงนะครับผม ระวังนะครับ เนี่ยเวลาเราอัดระวังน้ำยาหรืออ่าพวกเนี่ย ความชื้นนะครับ มันไหลเข้าไปในหัวพิมพ์นะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะช็อตนะครับ ถ้ามันไหลเข้าไปนะครับหรือน้ำยามันกระเด็นเข้าไปเนี่ยเอาไดร์เป่าให้แห้งนะครับ ให้มั่นใจให้แห้งค่อยใส่กลับนะครับ ไม่งั้นมันจะช็อตหรือเวลาเราล้างเนี่ยเราพยายามอย่าให้น้ำยานะครับ มันไหลมาฝั่งนี้นะครับ เสียบลงไปนะครับ แล้วก็ค่อยดันนะครับผม ดูจากหัวพิมพ์นะครับผม ตันตันมากเลยนะครับ หัวสีดำนะ แต่ หัวสีเหลืองเนี่ยนะครับ ออกมานะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะมองเห็นนะครับ เวลาเราดันน้ำหมึกนะครับ เราจะมองเห็นเส้นน้ำหมึกนะครับ ผมสีแดงออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม สีน้ำเงินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ดันเบาๆนะครับ แต่สีดำตอนนี้คือมีปัญหาคือสีดำนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ล้างออกไปแล้วนะครับ สีดำเนี่ย มันเป็นเส้นนะครับผม การดันหัวพิมพ์นะครับ เราอย่าไปดันมาก ถ้ามันถ้าเราดันแล้วมันตึงมือเราเราก็แช่หัวไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราดันแรงมากหัวจะทะลุนะครับ หัวจะเสียนะครับผม ดูสีดำอีกทีนึงนะครับ มันตันมากเลยนะเดี๋ยวผมอาจจะชอบอ่าแช่หัวทิ้งไว้แบบนี้นะครับผมสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับผมเพื่อให้หัวพิมพ์มันละลายสิ่งสกปรกนะครับให้น้ำหมึกมันละลายพวกสิ่งสกปรกออกให้หมดนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่ผมแช่หัวพิมพ์ทิ้งไว้นะครับเมื่อวานนะครับที่แรกผมแช่ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับหัวมันก็ยังออกมาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็เลยแช่ไว้อันนี้แช่ไว้หนึ่งคืนนะครับผมประมาณสิบกว่าชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาอัดหัวพิมพ์นะครับคราวนี้ออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับเห็นเส้นไหม นี่นะครับน้ำยาพวกนี้นะครับถ้ามันตันมากนะครับเราสามารถแช่ทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมประมาณสัก อ่าวันหนึ่งก็ได้นะครับผมหัวออกครบทุกหัวเลยนะครับผม เดี๋ยวคราวนี้ผมจะประกอบเข้าไปในเครื่องนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาเป่านะครับหัวพิมพ์เห็นมันชื้นไหมครับผมเป่าให้แห้งนะครับผมเพื่อป้องกันการช็อตนะครับเนี่ยเป่าเข้าไปในพวกนี้นะครับเป่าแล้วก็ทำความสะอาดให้แห้งนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาหัวพิมพ์ไปเป่าก่อนนะครับผม ส่วนนะครับถาดตรงนี้ผมเอามาล้างทำความสะอาดแล้วนะครับผมที่เราถอดออกจากตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปในเครื่องนะครับก่อนอื่นเราจะเอา หัวพิมพ์นะครับผมไปทำความสะอาดไปล้างอ่าไปเป่าให้แห้งนะครับผม ตรงนี้นะครับหลังจากที่ผมเป่าหัวพิมพ์ให้แห้งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่หัวพิมพ์กลับเข้าไปนะครับผม มือเราก็อย่าให้ชื้นนะครับเวลาใส่หัวพิมพ์กลับนะครับผม ปลั๊กไฟถอดออกทุกครั้งนะครับเพื่อป้องกันการช็อตนะครับผมครับถ้ามันเลอะแบบนี้นะครับเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับพวกสายแพรพวกนี้นะครับอย่าให้มันมีคราบหมึกหรือเลอะนะครับผมหรือชื้นนะครับ นะปลายสายแพรอย่าให้พับอ่าอย่าให้พับนะครับอย่าให้หักนะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ พอใส่เสร็จก็เช็คดูนะครับว่ามันมีปัญหาตรงไหนไหมนะครับผม จากนั้นแล้วก็เนี่ยครับวางหัวพิมพ์ลงไปแล้วก็ใส่น็อตคืนนะครับผม ขั้นตอนนี้ต้องระวังให้มากนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะทำให้เครื่องของเรานะครับช็อตหรือเสียหายได้นะครับผม เพราะว่าหลายๆคนนะครับจะมีปัญหานะครับตรงนี้แหละตรงที่ใส่หัวพิมพ์กลับเข้าไปบางคนใส่กลับเข้าไปแล้วหัวช็อตนะครับเครื่องเปิดไม่ติดเครื่องช็อตนะครับผมปริ้นออกมา error นะครับผมมีปัญหาหลายอย่างนะครับต้องระวังให้ดีนะครับตอนใส่กลับนะครับผม ถ้าไม่ชำนาญก็ ยกให้ช่างจัดการให้นะครับผม เพราะหลายๆอย่างถ้าทำเองอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะเสียหายได้นะครับถ้าลูกค้าจะทำเองก็ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับตัวเครื่องนะครับผม เพราะเพื่อนๆสมาชิกหลายคนก็จะมาพลาดตรงจุดการถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้หัวพิมพ์มันเสียหายได้นะครับผมหรือช็อต นะครับผม หัวพิมพ์จะต่อตรงกับบอร์ดนะครับเวลาช็อตนะครับผมจะทำให้บอร์ดนะครับช็อตด้วยนะครับผม เช็คหมึกในตัวตลับด้วยนะครับว่ามีน้ำหมึกหรือเปล่านะครับผม ใส่ฝาครอบให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับแล้วก็สั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวเครื่องอีกสักหนึ่งรอบนะครับผมเพื่อให้น้ำหมึกนะครับมันจ่ายลงหัวพิมพ์นะครับเพราะว่าตอนนี้เราถอดนะครับผมตัวเครื่องมาทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมนะครับแผ่นรองนี้ต้องใส่คืนด้วยนะครับผม มันจะมีรูนะครับวางให้ตรงรูของมันนะครับ พอมันตรงก็สามารถใส่น็อตได้เลยนะครับผม เวลาทำก็ค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ดูให้แน่ใจว่าใส่ถูกไหมนะครับหรือมันมีปัญหาตรงไหนไหมนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับผมแล้วลองทำความสะอาดหัวพิมพ์ดูนะครับ หลังจากที่เราเปิดเครื่องแล้วนะครับเครื่องติดปกตินะครับผมเดี๋ยวผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์แบบพิเศษหนึ่งครั้งนะครับผม ผมจะใช้คำสั่งล้างผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ล้างแบบคุณภาพสูงเลยนะครับหนึ่งครั้งนะครับผมเพราะคุณภาพสูงนะครับมันจะล้างได้สิบสองชั่วโมงล้างได้หนึ่งครั้งนะครับผม เพราะว่าเราถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างเนี่ยเวลาเราล้างเราจะล้างเป็นขั้นสูงไปเลยนะครับหนึ่งรอบนะครับแต่ไม่ควรล้างติดต่อกันเกินสองครั้งนะครับผมในกรณีบางทีมันตันมากเนี่ยเราล้างขั้นสูงหนึ่งครั้งแล้วเราไปล้างปกติหนึ่งครั้งเนี่ยยิ่งเราล้างเยอะนะครับ หมึกมันจ่ายลงหัวพิมพ์ไม่ทันเดี๋ยวหัวพิมพ์จะยิ่งไม่ออกนะครับผมขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับเดี๋ยวรอให้เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จนะครับไฟเขียวจุดนิ่งเดี๋ยวเรามา print test ดูนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผมอันนี้รอก่อนนะครับ ครับผมตอนนี้เครื่องก็ล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาพิมพ์ดูนะครับว่าตัวหนังสือนะครับมันจะออกไหมสีมันจะออกไหมนะครับแล้วก็กระดาษมันจะเลอะหรือเปล่านะครับผมจากของเดิมที่กระดาษมันเลอะนะครับผมหัวพิมพ์ไม่ออกหัวพิมพ์ตันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะใช้งานได้ไหมนะครับผมเพราะว่าเครื่องลูกค้าไม่ได้ใช้งานนานนะครับขนแมวก็เยอะนะครับผม อ๋อสีออกมานะครับ เดี๋ยวผมขอเทสอีกทีหนึ่งนะครับผม เครื่องปริ้นพวกนี้นะครับเราต้องใช้งานให้ประจำนะครับถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้งานประจำเนี่ยมันจะมีปัญหาได้นะครับในเรื่องของหัวตันนะครับหมึกไม่ออกนะครับผมเครื่องมีปัญหาพวกนี้นะครับผม นี่นะครับหัวพิมพ์ก็ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมจากที่ไม่ออกกระดาษหายดำแล้วนะครับผมเห็นไหมครับไม่มีปัญหาเรื่องของกระดาษเลอะนะครับผม คราบพวกคราบหมึกนะครับคราบต่างๆไม่มีแล้วนะครับผมเครื่องนี้ก็ จบงานได้นะครับผมตอนนี้ก็รอแจ้งลูกค้ามารับนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ